สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพี่หนุ่มนะครับ วันนี้พี่หนุ่มพามาดูการสอนนะครับของพี่จิ๊บพนุพลทองคำนะครับ เดี๋ยวพี่หนุ่มจะพาไปดูวิธีการสอนนะครับ แล้วก็วิธีการปฏิบัติของทางร้านนะครับ ไปดูกันเลย
เอาได้เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่หนุ่มเป็นไงครับ
ครับผมพี่นี่พี่จิ๊บนะครับพานุ
อืม ภานุพล <laughs> ครับ
พลทองคำนะครับ เป็นผู้ฝึกสอนในการทำ club fitting นะครับ รายละเอียดการทำ
อืม
club fitting เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกว่าสอนเกี่ยว
ครับ
กับอะไรบ้าง แล้วก็ขั้นตอน การสอนเป็นแบบไหน แล้วก็ ทฤษฎีแบบไหนเนาะ
อืมจริงๆการสอนก็ พี่หนุ่มก็สอนด้วยกันนะครับแล้วก็มีช่างตั้มนะสอนทฤษฎีสอนอะไรกันก็ร่วมกันสอนนะครับใน
ครับ
Good Golf หลักๆก็จะสอนทฤษฎีก่อนแล้วก็มีภาคปฏิบัติเป็นเวิร์กช็อป
ครับ
ใช่ไหมครับก็ง่ายๆใช่ไหมครับเราก็ใช้ที่
เดี๋ยวพี่หนุ่มพาไปดู
พี่แนะนำเหมือนร้านตัวเองเลยนะ
เชิญเลยครับ เดี๋ยวนี่ผม
ก็คือวันนี้เนี่ยมีผู้เรียนแค่ท่านเดียวนะครับบางครั้งก็จะมีคือเต็มที่เนี่ยไม่เกิน6ท่าน
ครับ ครับก็
ก็คือสอนทฤษฎีก่อน
มีสอนทฤษฎี
นะครับ ครับ
ขั้นต้นนะครับ แล้วก็
แล้วก็มาปฏิบัติก็เจอกับเครื่องมือจริงเลยนะครับ
ปฏิบัตินะครับตัวนี้มี
เหมือนถ้ามาช่วงนี้ก็เจอ TrackMan ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่มี
ครับ
ใช้ TrackMan ได้เลย ตัวนี้ใคร
เนี่ยครับนี่มีพี่เขาก็กำลังเรียนอยู่โดยที่ช่างตั้มก็เป็นคนแนะนำ
สนใจเรียน ครับ
เนี่ยครับเหมือนบอกว่าพี่สอนก็ไม่ถูกแล้วเพราะว่าช่วยกันสอนนะครับ3คน
ตัวนี้ก็ ตัวนี้ช่างตั้มในการสอนในการปฏิบัติของลูกค้านะครับที่มีในการทำ fitting เนาะมาเรียน fitting ที่กู๊ดกอล์ฟที่นี่
ใช่ ครับ
โดยเป็นที่พี่จิ๊บเป็น ตัว
สอนทฤษฎีแล้วกัน
สอนทฤษฎีหลักๆเลย
อย่างนี้ดีกว่า ครับ
ในเพจในเว็บไซต์ใน
ก็คือ
Facebook นะครับเนาะตัวนี้ก็จะมีนี่เดี๋ยวผมพาไปดูการ
ครับ
สอน
โน่นเลยทางนู้นสอนเลย
ตัวนี้สอนคือสอนแบบละเอียดนะครับ ก็คือใส่กิฟแบบไหน
ถ้าเกิดว่าบินมาปุ๊บ
ใส่ยังไงแล้วก็
ไม่ตรงแต่ถ้าเราเล็งคือ
การ เทคนิคการเล็งนะครับ
เส้นหมดเลย มันจะเป็นแนวเส้น
ตัวนี้เทคนิคการเล็งการใส่ก้าน
กิฟตำแหน่งแต่ละตัว
ทำ swing weight นะครับ ก็ช่างตั้มก็จะเป็นสอนในทฤษฎีนี้ทั้งหมดนะครับ
ที่ดูตรงนี้ มันจะลายเส้นตรงกันหมดไหม
สอนรายละเอียดโดยที่ลูกค้าไม่ต้อง ไปหาประสบการณ์เอง จากที่ทำงานหรือไม้ของตัวเอง
ต่อไป
ทาง Good Golf ก็จะสอน โดย
ตัวนี้
ชัดเจนและละเอียดครับผม
คืองานเราเรียบร้อยไหมครับตัวนี้ไม่เรียบร้อยใช่ไหมพี่ทำได้
เดี๋ยวกลับมาทางพี่จิ๊บอีกทีหนึ่งนะครับ
ได้ มาอีก
เราจะ
ดูเครื่องมือ
ไม่รู้จะพูดอะไรพี่แนะนำเครื่องมือที่พี่ชอบดีกว่า
พี่
แต่
ที่ร้านนะครับ
มามีตัวไหนบ้างที่พี่
ตัวเนี้ยโอ้โห
เข้ามาในร้านแล้วสนใจเป็นพิเศษ
มีคลิกเยอะเลยครับชี้ตัวไหนให้ตัวนั้นฟรีป่ะ ไม่ใช่
อ่า
เครื่องนี้เป็นเครื่องชั่ง swing weight เป็นแบบดิจิตอลนะส่วนมากเราเห็นเป็นแบบแอนะล็อก
ครับ ครับ
แต่นี้เป็นดิจิตอลนะครับแต่ไม่ต้องกลัวไม่มีแอนะล็อกมีด้วยนี่นะครับ
อ่า มีครับเอ้ยโทษทีครับ
รุ่นนี้ดูเหมือนกับเชยแต่จริงๆแล้วเป็นรุ่นที่ accurate มากหมายความว่า สมมติเราปรับเนี่ยมันขึ้นลงเนี่ยไม่กี่ครั้งแล้วมันก็ stable จริงๆรุ่นนี้ดีมากนะ
ครับ จะ อ่า พี่แนะนำดีผมจัดมา4เครื่องครับพี่
พี่ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นเครื่องดัด lob line นะครับแล้วก็
ครับผม
เจ๋งตรงที่เป็นดิจิตอลนะครับแล้วก็พวกนี้จริงๆมันจะมีเป็น
ครับ
ตัว kit ที่สามารถจะเปลี่ยนไปใช้พวก utility พวก fairway wood ได้
ใช่ใช่ใช่มีอุปกรณ์ขึ้นมาให้
นะครับ ตัวนี้คือจัดเต็มมากเป็น mid shell นะครับแล้วก็เป็นดิจิตอลด้วยนะครับ
ครับ
คืองานดีมากๆตัวนี้ของใหม่น่าจะมี
ครับ
7-8 หมื่นนะ
ครับ
ครับ
อ่า
พี่เครื่องอย่างหนึ่งตรงเครื่องพี่เนี่ย เกือบแสนเนี่ย ทำไมไปอยู่ตรงนี้
โอ้พอดีร้านไม่มีที่วางครับร้าน
<laughs> ไม่มีที่เก็บแล้ว
เล็กไปนิดนึงไม่มีที่จัดวางเลยต้องขออนุญาตวางไว้ด้านบนครับเป็น
ครับ ใช่ อันนี้คือของ Golf Instrument นะครับเป็นเครื่องวัดเกรดระดับเดียวกับที่อยู่ในโรงใน
ครับ
manufacturer ในโรงงานสมมติว่าทำเพื่อ
ครับ
อุปกรณ์ในโรงงานเลยเนี่ยหัว driver หัวอะไรเงี้ยก็คือเขาใช้วัดจริงๆระดับนั้นเลยนะครับ
ครับเป็น อ่า ครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้โรงงานของการทำไม้
เครื่องมือระดับ factory grade เลยใช่ครับ
กอล์ฟจริงๆอ๋อ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัววัด
ปกติ
loft วัดลายนะ
วัด loft วัดลายแล้วก็หน้าเปิดปิดอะไรเงี้ย
ใช่ อ๋อโอเคสามารถวัดได้เลย
แล้วก็พี่เห็นสีเหลืองๆ TrackMan อยู่ไหนครับ
อ๋อ TrackMan
TrackMan เนี่ยยังอยู่ด้านนอก
อยู่ด้านหน้า
ก็คือมาช่วงนี้ยังมี TrackMan อยู่ทางร้านก็ตัดสินใจอยู่ว่า จะซื้อเพิ่มอีกไหมนะครับเครื่องวัดเยอะเหลือเกิน
อ่ะ ใช่มัน ดิจิตอลซะส่วนใหญ่เนาะ
ครับ
เดี๋ยว ท่อน ช่วงสุดท้ายเดี๋ยวผมตัดไปดูในการสอนทฤษฎีอีกครั้งหนึ่งเนาะเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวจะมาจบการ ทำคลิปวิดีโอนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยว
ไม่ให้พี่แนะนำร้านต่อ เอาไหม
แนะนำเลย แนะนำพี่แนะนำหน่อยผมแนะนำไปแล้วว่า
อ๋อเคยแนะนำร้านเรียบร้อยแล้ว
แนะนำร้านผมหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
นั่นน่ะสิครับพี่เดินเดินเดินไปเดินมาเริ่มงงละเฮ้ยที่พี่ไอ้นั่นอีกตัวเนี่ยครับเครื่องนี้ครับ
ครับพี่ เครื่องอะไรเอ่ย เครื่องนี้
ปริ้นเสื้อใช่ป่ะ
อ๋อเครื่องนี้อ๋อ
ปริ้นเสื้อใช่ป่ะครับ
ไม่ใช่พี่ตัวนี้เป็นเครื่องสกรีนลูกกอล์ฟครับพี่
อ๋อ
ตัวนี้ เป็น
พี่ดึงได้ไหมครับไม่ได้
ดึงไม่ได้มันต้องใช้เป็นแบบ
อ่ะพี่ชี้ดูโอเค ก็คือเนี้ยใส่ลูกกอล์ฟอย่างเงี้ยเหรอครับแล้วก็
ใช่ใส่ลูกกอล์ฟจำนวน
ปริ้น อันนี้
ประมาณ 6-7 โหล
อ๋อโอเค
ต่อครั้งนะครับ
ก็คือที่ว่าที่นี่รับปริ้นลูกกอล์ฟเมื่อก่อนตอนแรกก็คืออยู่อีกที่หนึ่งแต่ตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
ยกมาไว้ที่เดียวกันเลย
เป็น one stop service เลยครับเป็นที่นี่สำหรับ
อ๋อ
คนเล่นกอล์ฟเลย
ครับ ก็คือถ้าลูกค้ามาเนี่ย เอาไฟล์รูปมาอย่างเดียว
ส่งไฟล์รูปให้ผมผมสกรีนให้ได้เลย
ส่งไฟล์มาก็ได้
อย่างเมื่อสักครู่มีลูกค้ามันนั่งรอเลยใช้เวลา
ครับ
10 นาทีก็สามารถรับลูกกอล์ฟกลับบ้านได้แล้ว
อืม อืม
ครับผม
มันแปลกๆนิดนึงตรงที่ปกติพี่เป็นคนถ่ายไง <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรครับก็สมมติลูกค้าอยากเอารูปตัวเองเนี้ยทีนี้ถ่ายให้เลยได้ไหม
<laughs> ครับ ฮะ
ถ่ายรูปเขาแล้วเขาอยากเอารูปลงเนี่ยเขาไม่ได้เตรียมไฟล์มาก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ได้เลยได้เลยทำได้เลยใช่ ใช่ใช่ถ่ายรูปเดี๋ยวเอารูปพี่รูปนี้แล้วลงสกรีนเลยนะ
อืม อย่างนี้เลยครับ
แชะ <laughs> อ่าตามนั้น
อืมก็มีอุปกรณ์ที่ชอบอีกอย่างของที่นี่คือ
เดี๋ยว
พวก tool ที่จะเอามาใส่หัวครับ
ครับ
น้ำหนักหรือว่าพวก sleeve พวกอะไรเงี้ยเยอะมากเนี่ยนะครับ
ครับ ใช่ตัวนี้
ส่วนมากมีพอเพียงสำหรับแบรนด์ใหญ่ๆที่ลูกค้าจะมาทำเลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ก็เกือบทุกรุ่นที่เป็นรุ่นใหม่
เกือบ อืม
เราก็จะมีไว้รองรับเสมอว่า เพราะไม่อยากให้ลูกค้ารอของเราก็ต้องสต็อกไว้
ครับ อืมครับ
สต็อกทุกอย่าง
grip ก็จะเป็น มี Iomega Golf Pride ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็
grip ก็เยอะครับ
อ๋อมีหมดเลย Super Stroke Flat Cat
grip ก็เยอะก้านก็เยอะเช่นกันครับผมเพิ่งลงก้านไว้ด้วยก้านก็จะมีรุ่นต่างๆส่วนใหญ่ผมจะเน้น
อ่า อ๋อ
pre-order เพราะว่าการลงทุนเนาะ
อืม ยุคนี้มันก็อย่างนี้ยแหละครับเพราะว่า
ใช่จะเน้น pre-order เป็นหลัก
pre-order เนี่ยลูกค้าจะได้เลือกละเอียดเลย
ครับ ครับแต่ตอนนี้ผมก็มีเรื่องมีก้านสต็อกเข้ามาแล้วก็
อืม
ถ้ามีลูกค้า walk in เข้ามาสนใจก้านตัวเนี้ยผมมีให้ทันทีก็
อืมอืม
จะประมาณนี้แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็รอประมาณครึ่งชั่วโมงก็
อืม
สามารถให้เขาส่ง
ครึ่งชั่วโมงเองครับ
ใช่รอครึ่งชั่วโมงก็สามารถเปลี่ยนกลับให้ลูกค้าได้เลย
ก็ไม่ pre-order เลยครับครึ่งชั่วโมงนี่ก็เหมือนรออยู่ในร้านแหละครับ
อ่า ไม่ต้อง pre แล้วเดี๋ยวนี้ ก็1 วันเสร็จ
ใช่ใช่ครับ
2 ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเสร็จสรรพ
อ๋อ
ในการทำละ
ครับ
อ่า
แล้วแบรนด์ เนี่ยแคสโก้แคสโก้นี่ฝากไปดูช่องพี่นะครับไทยกอล์ฟทีวี
ครับผม เดี๋ยวเพิ่มลิงก์ให้นะ
<laughs> ขายช่องนิดนึง อ๋อขอบคุณครับ
ไทยกอล์ฟทีวี
ครับ
ก็มีคัสโก้นะแบรนด์
มีแคสโก้แล้วก็
หลักๆของที่ร้าน
เทเลอร์เมด
TaylorMade ครับผม
โอ้ TaylorMade เห็น โอ้สต็อกเยอะอยู่นะครับ
สต็อกมีครับพอมีบ้างครับผม
ครับ แล้วก็กองทัพลูกกอล์ฟ
ลูกกอล์ฟนี้นะครับก็จะเป็นผม
ถ้าอยากซื้อที่นี่แล้วสกรีนได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
นี่ สกรีนได้เลยตัวนี้ผม
อ๋อ
สกรีนให้ฟรีครับผม
อ๋อถ้าซื้อลูกกอล์ฟที่นี่สกรีนฟรี
ฟรีเลย
อ๋อ
ไม่จะโหลละ300 400ผมสกรีนให้ฟรีถ้าถือลูกกอล์ฟจาก
อ๋อ ครับ
ข้างนอกมาซื้อที่อื่นมาแล้วมาให้ผมสกรีนผมคิดโหลละ200
ก็โอเค
ไอตัวนี้ซื้อที่นี่ผมสกรีนให้ฟรีเลยครับ
นะครับ อืมเหมือน one stop service จริงๆ
ใช่ผมก็
ก็เสื้อ เสื้อก็มีเห็นมี Infinity
เสื้อมี ใช่ครับ
มีของ Good Golf เองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่มีบ้างครับ แล้วก็มี
อ๋อมีนิดหน่อยนะ
คอปบ้านะครับคอปบ้ามี
ครับ พี่เห็นพูม่าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่พูม่า
อ๋อพูม่า
เปลี่ยน
ค ล้ายๆกันคล้ายๆกัน อ๋อ
มีเสื้อกางเกงมีรองเท้านะครับมี
อืม
เยอะอยู่
พี่ว่าที่คนสงสัยเยอะอะพี่ชอบบอกให้คนมาที่นี่แหละแต่ว่า
ครับ
คนสงสัยเยอะว่าเอ๊ะตรงนี้มีสนามไดด้วยเหรอ
ครับ
ไหนไหนพาไปดูข้างหน้าหน่อยนะครับ
ไป
ดูแค่เอาตรงแถวนี้ก็ได้ ก็คือสนามไดที่อยู่ใน ทูปะเดิมนี่แหละ
ใช่ก็เป็นสนามไดนะครับ
เนี่ย แต่เดี๋ยวนี้คือไป300หลาทำใหม่หมด
อยู่ใน ทำใหม่เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยแล้ว แล้วกู๊ดกอล์ฟอยู่ตรงไหนครับขึ้นบันไดนะไทย
พี่หนุ่มพาไปดูนะ นี่พี่หนุ่มก็
ครับพี่หนุ่มหรือพี่จี๊บเนี่ยงงละ ก็คือลงถุงขึ้นบันไดมาอยู่ซ้ายเลยใช่ไหมครับหันด้านนี้ให้ดู
นี่ ไง นี่ร้านก็จะเป็นลักษณะนี้
นี่ เนี่ยครับก็คือเข้ามาก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะอยู่ในสนามนะครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่ จะติดกับเลนได้เลยนะครับลูกค้านี่มาลองไม้หน้าร้าน
ครับ นี่ครับมี
ลองไม้หน้าร้านเนี่ยก็สามารถแบบ ยืมไม้ที่ร้านไปทดสอบได้ด้วยถ้าเป็นมือสองนะครับหรือไม้ใหม่เนี่ยก็แจ้งลูกทางพี่หนุ่มได้เลยเดี๋ยวพี่หนุ่มจัดหามาให้เทสกันได้นะ
นี่พระเอกอยู่นี่ใช่ไหมครับ
อ๋อตัวนี้ครับที่บอกตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องแท็กแมนนะครับของ
นี่ แมนที่บอก เดี๋ยวตัดสินใจอยู่ก่อน
ตัดสินใจอยู่
แต่ถ้ามาช่วงนี้ได้วัดแน่
ไอตัวนี้จะเป็น demo
ใช่ไหมครับ ครับ
<laughs> ได้
ก็หมดแล้วเนาะนี่ โปรแบงค์ครับ ครับ
โปรแบงค์นะโปรแบงค์
อดีตมือหนึ่งทีมชาติไทย
อิ่มมากตอนนี้
<laughs>
เนี่ยครับพี่หนุ่มจะพาไปดู การเรียนการสอนนะครับในช่วงหนึ่งที่ พี่จิ๊บพานุพลทองคำนะครับได้สอนเป็นการบทเรียนตัวนี้ก็จะเป็นการสอนลักษณะ ตัวต่อตัวเลยนะครับก็จะมีบอก ทฤษฎีต่างๆนะครับ ทฤษฎีต่างๆพอเราเรียนทฤษฎีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไป ในขั้นตอนปฏิบัติ แบบนี้ทั้งวันคือการเรียนการสอนก็จะสอน ในช่วง 10 โมงนะครับถึง 6 โมงเย็นเลย เราก็จะไม่กักความรู้กันเลยครับก็สอนแบบทฤษฎีแล้วก็ สอนปฏิบัติจริงที่ร้านค้าทำกันเนาะนะครับโอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูมุมอื่นต่อ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่หนุ่มขอจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe สำหรับเพจและก็ใน YouTube ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ